บริษัท Aibel Thailand เราเป็นบริษัทต่างชาตินะครับ สัญชาติ Norwegian ทำงาน Construction Business นะครับ เป็น อี พี ซี Engineering Procurement and Construction Field Construction เราจะเป็นในส่วนของ Oil and Gas อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น Green Energy นะฮะ ปัจจุบันก็มีโปรเจกต์ on hand เรากำลังทำเรือผลิตน้ำมันขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สองแสน บาร์เรลต่อวัน ในส่วนของ Aibel Thailand อ่ะจริงๆ Aibel มันมีอยู่ สาม ที่นะครับ Headquarter เลยที่นอร์เวย์แล้วก็มีสิงคโปร์แล้วก็ไทย ไทยก็มีทั้ง Engineering แล้วก็ Procurement Construction นะฮะ Facility ที่เราดูแลเนี่ยจะเป็น Yard Assembly นะฮะ เรามีอยู่ สาม ที่รวมๆกันประมาณ สองร้อย ไร่ ช่วง peak คนงานที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับ อยู่ราวๆ สี่พัน ถึง ห้าพัน คน Project Support แล้วก็ Tool Equipment ที่ใช้ในการ Assembly ที่ Yard เรานะครับ ค่อนข้าง Challenge เพราะว่าเป็นงาน Construction Project แต่ละ Project เนี่ยระยะเวลาในการ Assembly แต่ละ Project อยู่ประมาณปีหนึ่งถึงปีครึ่ง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของ Project Equipment หรือว่า Facility ต่างๆเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับ configuration หรือว่า requirement ของโปรเจกต์นั้นๆ คือความ challenge น่ะมันจะต่างจากในส่วนของโรงงานนะฮะที่เขาเป็นลายผลิตที่ค่อนข้าง fix แต่ของเราอ่ะจะมีการปรับเปลี่ยนตามโปรเจกต์นั้นๆ requirement มันก็จะเปลี่ยนกันไป เนื่องจากว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็น world class ดังนั้นมันก็จะมี expectation จากฝั่ง client ค่อนข้าง high requirement ไอ้คนงาน สี่พัน คนเนี่ยเราต้องทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเพื่อให้โปรเจกต์จบภายในแผนที่เราตั้งไว้ ดังนั้นเครื่องจักรหรือ Facility ของเราเนี่ยเราจะต้อง maintain ให้ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าถ้าเกิด fail มาเนี่ยความเสียหายค่อนข้างสูง ดังนั้นเราก็เลย looking for tool มาช่วยเราในการ maintenance แล้วก็ monitoring and control พวก tool equipment ต่างๆ มีการสลับปรับเปลี่ยน location ด้วย เราก็เลยพบว่า Factorium เนี่ยคือคือ the best สำหรับเราที่มาช่วยในการวางแผนโปรแกรมในการ maintenance เพื่อลดระยะเวลาใช้ในการวิเคราะห์ปรับปรุง เพื่อให้ใกล้ถึงนโยบาย zero breakdown อย่างโรงสีใหญ่เนี่ยนะฮะเรามีมอเตอร์ขนาดใหญ่ มีเครื่องจักรขนาดใหญ่ ถ้าเกิดเสียหายไปหรือว่า breakdown ไปเนี่ยเรื่อง cost ที่จะต้อง mitigate เนี่ยมันมันมันเยอะมาก โปรแกรม Factorium เนี่ยเข้ามาช่วยเราได้อย่างมากนะครับ นอกจาก set up preventive maintenance เนี่ยก็เราก็ยังเอาข้อมูล record เนี่ยเข้ามา analysis ปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพ
แต่ละวันนี่เรามีการจัดแผนเรื่องการ พี เอ็ม preventive maintenance นะครับ แล้วก็จัดสรรให้แต่ละหัวหน้าชุดให้ดำรงตามแผนงาน ก่อนที่เราจะเอา Factorium โปรแกรมเข้ามาครับ เราใช้เป็น paper เป็นกระดาษ กระดาษตัวเนี้ยเราจะให้แต่ละวันเราจะปริ้นเป็นปึกหลายๆชุดนะครับ แจกจ่ายให้หัวหน้าชุด ทีนี้วิธีการจัดเก็บค่อนข้างจะเยอะ อย่างหน้างานเปียกฝนเปียกน้ำมันอย่างเงี้ยครับ กระดาษก็จะหลุดลุ่ยหรือเปื้อนลงไป แต่ช่วงหลังที่เราใช้โปรแกรม Factorium มาเราใช้แอปพลิเคชันในการตรวจสอบ การเคลื่อนที่หรือการย้ายไปที่ต่างๆ สถานที่ต่างๆ ง่ายสะดวกในการพกพางานซ่อมต่างๆ คือไม่หลุดจากแผนงานที่เราตั้งไว้กำหนดวันที่ชัดเจนและแผนที่ชัดเจน แล้วก็การแจ้งเตือนนะครับที่มีสภาพแล้วก็เรื่องเครื่องจักรที่ทำงานได้ต่อเนื่อง
มันจะมีการเบิกของเครื่องมืออะไหล่ต่างๆ ในแต่ละวันก็คือ มันจะมีไม่ซ้ำกันและมีเยอะมาก ก่อนจะมี โปรแกรม Factorium เข้ามานี่คือในการเบิกจ่ายแต่ละครั้งจะต้องมีเอกสารใบเบิกใบยืมทำให้เราต้องเก็บเอกสารจำนวนนี้คือเยอะมาก กรณีที่เราจะเอาประวัติมากลับมาดู มันก็มีการค้นหาที่ยากขึ้นครับผม หลังจากมี Factorium เข้ามาใช้งานนะฮะการใช้เบิกจ่ายอุปกรณ์และอะไรแล้วก็จะง่ายขึ้น แล้วก็สามารถค้นหาประวัติข้อมูลผู้เบิกอะไรได้ง่ายขึ้น และไม่ต้องมานั่งเก็บเอกสารที่มันเยอะๆที่ไม่จำเป็นได้ คือเราสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel ออกมาดู และเราสามารถวางแผนไว้ข้างหน้าได้ว่าอะไหล่ตัวนี้เครื่องมือตัวนี้มันต้อง spare เพิ่มขึ้นในแต่ละวันแต่ละปี คือมันสามารถดูได้แบบระบบ real time เลยเราไม่ต้องมาสรุปในแต่ละวัน แม้แต่กระทั่งอยู่บ้านเราก็สามารถนั่งเช็คได้ ขึ้นลดขั้นตอนในการเบิกจ่ายของใช้แค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถเบิกจ่ายอะไรได้แล้วฮะ
การทำงานแต่ละวันก็จะมีแผน พี เอ็ม Factorium เนี่ยจะเข้ามาช่วยย้ำเตือนในการทำงานเหมือนเป็นการกระตุ้นอย่างหนึ่งกันทีมงานเราลืมในเรื่องการ พี เอ็ม การ Maintenance อะไรต่างๆ ฟังก์ชันซ่อมที่ใช้งานกันอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการรับงานจากหัวหน้างานมาอีกทีหนึ่งนะครับสามารถเข้าไปตรวจเช็คได้ว่าผู้ที่เขาแจ้งซ่อมมาแจ้งซ่อมมาในหัวข้ออะไรเครื่องจักรอะไรแล้วจะบอกตำแหน่งว่าเครื่องจักรตัวนี้อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะได้เข้าไปถึงหน้างานได้ถูกจุดโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาเดินตามหาครับหลังจากที่ได้ใช้โปรแกรมของ Factorium นะครับก็มีความสะดวกสบายขึ้นในการทำงานในหน้างานอะไรต่างๆ เพิ่มความปลอดภัยได้เยอะขึ้น และประหยัดเวลาในการทำงานได้มากขึ้น
ในส่วนเรื่องของการแจ้งซ่อมแต่ก่อนเราก็ก็มีทางปากเปล่าบ้าง มีการส่งเมลบ้าง อาจจะมีความล่าช้าบ้าง ในการได้รับการบริการในการจัดการเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง เพราะว่าอาจจะเนื่องจากว่าไม่มีการ record ข้อมูล ก็จะมีการหลงลืมไปบ้าง อาจจะต้องมีการติดตามบ่อยครั้ง มีการอบรมให้กับทางพนักงานได้รับทราบก่อนว่า Factorium เนี่ยใช้งานเพื่ออะไร แล้วก็ใช้งานยังไง ให้กับพนักงานส่วนหนึ่งก่อน เนื่องจากว่าเราติดต่อประสานงานให้กับทางลูกค้าด้วย ก็มีช่วงหนึ่งที่ work from home ช่วงโควิด ก็สามารถแจ้งซ่อมผ่านทางบ้านได้ค่ะ
ในฐานะบริษัท Construction นะครับอย่างเรานะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ Construction สายงาน Construction เหมือนกันนะครับเข้ามาใช้โปรแกรม Factorium นะครับนอกจากสายงานโรงงานที่หลาย ๆ ท่านเข้าใจว่ามันใช้ได้เฉพาะโรงงานหรือสายผลิตนะครับ Construction เราที่เป็นสายงานค่อนข้าง dynamic เนี่ยนะครับแล้วก็มีเครื่องจักรใหญ่ ๆ ที่ใช้ในในการก่อสร้างหรือ Assembly อย่างของเราเนี่ยครับมันจริง ๆ แล้วตัวเนี้ยเข้ามาช่วยเราลด cost ได้อย่างมหาศาล เนื่องจากว่างานก่อสร้างของเราเนี่ยมูลค่ามหาศาล schedule ค่อนข้าง tight เสียหายไม่ได้เลยเครื่องจักรนะครับ โปรแกรมตัวนี้ สุดยอดครับ